สวัสดีค่ะดิฉันประภาพินบุญศรีนะคะปัจจุบันเป็นครูสอนธรรมะอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะปัจจุบันอายุย่างเข้า60ปีแล้วนะคะดิฉันเคยมีประสบปัญหาในเรื่องของอุบัติเหตุจากการขี่จัก,กรยานแล้วมีรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาเฉี่ยวชนก้นกระแทกหลังจากนั้นดิฉันมีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกเคลื่อนมีอาการปวดมากไม่สามารถนอนตรงได้เวลานอนนี้ต้องยืดขาข้างหนึ่งตรงและอีกข้างหนึ่งต้องงอไว การเดินก็เดินไม่ตรงนะคะอาการปวดเป็นอยู่เป็นระยะระยะแล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบปกติได้ค่ะช่วงนั้นดิฉันทรมานมากเลยหลังจากที่มีคนแนะนําให้รู้จักกับดีบูลสามารถที่จะทําให้อาการที่ดิฉันปวดและท,ทนทรมานอยู่นะดีขึ้นได้จากการที่ได้ทานดีบูลต่อเนื่องมาระยะหนึ่งนี่ทำให้เห็นเลยค่ะว่าอาการปวดที่เป็นอยู่นะ้ะลดลงค่อยๆลดลงแต่ในช่วงแรกที่ทานเนี่ยมีอาการปวดเพิ่มขึ้น เพื่อนก็เลยแนะนําว่าให้ลองทานโคเลจินร่วมด้วยหลังจากนั้นดิฉันได้ทานทั้งสองตัวค่ะทั้งโคเลจินและดีบูลเมื่อการทานโคเลจินและดีบูลเกิดขึ้นในระยะ,ะเวลาหน,นึ่งเนี่ยดิฉันสังเกตเลยนะคะว่าอาการปวดที่มันเคยเป็นเหมือนปะทุข,ขึ้นมาในช่วงแรกนะ่ะมันดีขึ้นเลยแล้วทําให้เราเนี่ยหายจากอาการปวดเหล่านั้นได้ภายในเวลาไม่ถึงประมาณไม่น่าจะประมาณสามอาทิตย์นะคะรู้สึกว่าดีขึ้นเลยแล้วหลังจากนั้นดิฉันก็ใช้ชีวิตเป็นปกติ สามารถเดินเหินได้ปกติและก็สามารถใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้ซึ่งดิฉันดีใจมากค่ะหลังจากนั้นมาดิฉันก็ใช้ชีวิตต่อมาอีกเรื่อยๆแ,แล้วก็สังเกตอีกอันหนึ่งที่ดีขึ้นหลังจากที่ใช้ดีบูลนี่ก็คือว่าเข่าที่เคยเสียงดังก๊อบแก๊็บเนี่ยในขณะที่เราเดินแล้วก็เคลื่อนไหวนะคะอาการเข่าที่เป็นอยู่มันดีขึ้นด้วยเพราะว่าสังเกตจากการที่เราขับรถเนี่ยในช่วงแรกๆของการขับรถเนี่ยแต่ก่อนที่ก่อนใช้ดีบูลเนี่ยมีปัญหามากข้างซ้ายที่เหยียบครับนะคะจะปวดอยู่ตลอดเวลาเลย ดิฉันเองมั่นใจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากและทั้งสองตัวนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นดีบูหรือโกลเจนก็ตามเนี่ยเป็นเหมือนกับผลิตภัณฑ์คู่กันเลยถ้าเกิดเราทานแล้วเพื่อต้องการให้ได้เห็นผลและเห็นผลเฉียบพันเลยนะคะสองตัวนี้ดีมากอยากแนะนําให้กับทุกท่านนะคะที่มีปัญหาอยู่ถ้าได้ฟังคลิปนี้ขอให้ท่านเชื่อมั่นนะคะว่าท่านได้เจอผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติจริงๆและสามารถทําให้ปัญหาทางด้านสุขภาพของเราดีขึ้นจริงๆคะ่ะ ถ้าให้คะแนนนะคะสําหรับดิฉันแล้วร้อยเลยค่ะคะแนนเต็มร้อยดิฉันให้ร้อยเลยค่ะดิฉันเป็นคนที่ทานผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็เห็นผลจากการทานจริงค่ะไม่ใช่หน้ามาแต่อย่างใดนะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะที่ต้องการแสวงหาสิ่งที่ดีสําหรับตัวเองขอให้เชื่อมั่นในดีบูลและโกเลเจินเลยค่ะท่านจะได้ประสบความสําเร็จในการที่รักษาซ่อมแซมร่างกายของท่านอย่างแน่นอนขอยืนยันค่ะว่าทั้งโกเลเจินและดีบูลนี้ดีจริงๆค่ะ ผมชื่อสามารถนะครับวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์การทานดีบูลครับเมื่อก่อนเป็นหัวเข่าหลุดแล้วก็กระดูกสลังเคลื่อนจากอุบัติเหตุก็เป็นอย่างนี้รักษามาสองปีก็ไม่ดีขึ้นครับนั่งนิ้วกรเดื่อาก,การชาที่ขาจะซีกที่ข่าจะซีกอย่างเลยกินทั้งกินทั้งฝังเข็มทั้งจัดกระดูกก็ไม่หายครับเพิ่อมาเจอผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าดีบูลเนี่ยนะครับก็กินอยู่ประมาณ เดือนแรกก็รู้สึกเขาเบาขึ้นเดินได้ครับนั่งนานๆได้แล้วก็ตอนนี้ก็กินมาประมาณหกเดือนเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับร่างกายก็สามารถใช้ชีวิตปกติทํางานได้ปกติเดินขึ้นบันไดได้แล้วก็เมื่อก่อนต้องนอนอยู่ชั้นล่างอย่างอย่างเดียวครับเดินไปเข้าห้องน้ําก็ต้องไต่ราวไปก็เรียกไต่ราวเนาะทำราวเดินเกาะเข้าไปทรมานมากครับก็ ผลิตภัณฑ์ดีบูนี่กินแล้วมันก็ไม่มีมันก็ไม่มีผลข้างเคียงครับกินแล้วเราก็เหมือนเรากินสมุนไพรไม่ใช่สารสเตรอยเคยกินสารสเตรอยมาสองปีมันเกิดอาการปวดที่สันหลังเกี่ยวกับโรคไตเช็คว่าไตาเริ่มมีปัญหาด้วยก็เลยหยุดกินย่างกินตัวดีบูลอย่างเดียวครับตอนนี้ร่างกายก็แ0ดสิบเกือ้าสิบเปอปกติแล้วครับขอแนะนํา คนที่มีอาการปวดหลังหรือว่ากระดูกสันหลังเคลื่นอนพขข้อเข่าเสื่อมลองเปิดใจมาทานดีบุญครับดีแน่นอนครับ